โอ้ สวัสดี สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้า morning morning ยามเช้าครับ โอ้โห แสงแดดส่องลูกตา อ่าฮ่าอ่าฮ่า ลูกตาก็เสพดีครับไอ้ยาไอ้ยังดี นี่ก็เราก็จะเดินทาง ไปอำเภอปราสาท ไปทำรถก่อน เดี๋ยวจะ ไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชม ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะ พูดคุยแชร์ประสบการณ์ สำหรับสายบรรทุกนะครับ มาพูดคุยกัน ว่าจะพูดหลายวันแล้วนะครับ ก็ ผมได้ไปส่ง ไปส่งของนั่นแหละเออ โรงงานโรงงานหนึ่ง มันหลายโรงงานอยู่นะครับ แบบ อาทิเช่นแบบรปภ.บ้าง พนักงานห้องช่างบ้าง โอ้เจอกันแบบ ใครเจอเหมือนผมบ้างครับคอมเมนต์กันมาหน่อยครับ บางโรงงานนี่คือแบบเราขับรถไปเหนื่อยๆแล้วอะ เออ อย่างรปภ.อย่างเงี้ย บางที่โอ้โหเต็มสเต็ปเลยครับ ยิ่งกว่าผู้จัดการอีกอ่า แต่บางบางบางที่ อ่าเราไม่เคยไป บอกตั้งแต่รปภ.จนแบบถึงที่ลงอ่ะเอออันนั้นบางที่นะครับบางที่ แต่บางที่โอ้โหเจอกันเจอปุ๊บ เราไม่รู้เนาะเราไม่เคยไปอ่ะอย่างสมมติว่าเราไม่เคยไปอ่ะ ว่าเราโอ้โหเต็มที่เลยอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น หน้าบงหน้าบูดใส่เราอีกบางที่นะบางที่ ผมเจอกับตัวแล้วครับใครเจอกับตัว บ้างนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับบางโรงงานนี่โอ้โห เข้าไปในโรงงานเออพี่พี่ต้องทำอย่างนี้นะพี่ไม่เคยมาใช่ไหมพี่เคยมาไหมครับ เนี่ยถามแค่เนี้ย คนขับรถก็อุ่นใจแล้วเออถ้าเออเคยเห็นเคยมาแล้วก็ ไม่เป็นไรเราก็จะได้ไม่ต้องบอกไงเออรปภ.ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วการลงของก็จะได้อ่ารวดเร็วด้วยอ่าอย่างผมไม่เคยไป สมมติเนาะเนี่ยผมไปโรงงานตรงเนี้ยอ่าสมมติ อ่าผมเข้าไปผมไม่เคยเข้าไปว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้าง เออ จะต้องเดินเอกสารตรงนี้นะพี่ต้องไปเดินเอกสารตรงนี้นะไปยื่นห้องนี้นะก่อนอย่างงู้นนี่นั่นเนี่ย คือถ้ารปภ.หรือพนักงานบอกนะ ผมยกนิ้วให้เลย นะครับ ยกนิ้วให้เลย คนขับทุกคนก็ต้องอุ่นใจแน่นอนนะครับไปส่งของอ่าที่ตรงนี้ตรงนี้อ่าคือเรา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 ขับรถไปเหนื่อยๆแล้วอะ แล้วไปเจอว่า แล้วทำไมไม่ดูนู่นดูนี่แล้วทำไมไม่ยื่นเอกสารตรงนี้ก่อน แล้วทำไมไม่รอเขาประกาศก่อน แล้วค่อยมานู่นนี่นั่นเออ คือเจอบ่อยอ่ะบางที่นะครับ บางที่ไปไปตามคิว อ่า พอไปลง ไม่ตามคิวไม่ตามเวลาเออ ผมโดนมากับตัวแล้วครับ วันนั้น ไปถึงคิวหนึ่ง ได้ลงคิวบวยครับ เออก็คือคือเราไม่รู้ไงคือเราไม่รู้ คือเราไม่รู้ว่าเอ่อบริษัทนี้อ่าเขาทำยังไงบ้าง เราไม่รู้เราไปถึงเราก็เหนื่อยเนาะครับไปถึงนู่นตีหนึ่ง เกือบตีสองเรานอนตื่นเช้ามาเจ็ดโมงเราก็เก็บผ้าใบเสร็จ เออเก็บผ้าใบเสร็จ เราไม่พร้อม ไอคนที่พร้อม ไปก่อน เออแต่คิวเราอะคิวหนึ่งเออวันนั้นคือคิวหนึ่งเลย แต่เราไม่พร้อมพอเราไม่พร้อมเสร็จปุ๊บ ได้ลงคิวประมาณคิวหกคิวเจ็ด อ้าวมันเสียเวลาไหมครับแล้วเราจะรีบเหยียบไปทำไมเออถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไปสายๆไม่ดีกว่าเหรอเออ ไม่ต้องเอาคิว อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ครับทักทายกันยามเช้าก็นั่นแหละอันนี้คือเอามาพูดคุยนะครับแต่บางรปภเนี่ยโอ้โห ยื่นใบงานอ้าวมาจากไหนครับของมาจากไหนครับเคยมายังครับ อ่ะพี่ผมไม่เคยมานะครับ อ่ะพี่เอาเอกสารตรงนี้เสร็จพี่ไปตรงนี้นะอ่าไปตรงห้องช่างพี่ต้องยื่นใบนี้นะ คือแบบ ได้ยินคำนี้มาแบบเอออุ่นใจมากเลย อุ่นใจแบบไหน เพราะว่าเขาบอกรายละเอียดหมดเราก็จะได้รู้แล้วอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรามั่นใจแล้วว่าเออเราต้องทำถูกเราเอกสารถูกเออ เอา คิว อาร์ code บ้างอะไรบ้าง เออนั่นแหละครับ เราเอา คิว อาร์ code บ้างนู่นนี่นั่นเออหลายอย่างยื่นเอกสารตรงนี้ตรงนี้ห้องช่างตรงนี้ตรงนี้ เอ่อ อะไรบ้างนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็ถามทีมงานถามเพื่อน เอ่อ มันมีบริษัท อยู่แถวอ่า บ้านสร้างนี่แหละโอ้โห ตั้งแต่ป้อมแรกเลย ผมไปครั้งแรกด้วย บ้านสร้างแถวบ้านสร้าง ผมไปถึงปุ๊บ ผมถามว่าพี่ อ่าผมไม่เคยมานะครับเราเราเราถามเขาพี่ผมไม่เคยมานะครับ อ่าต้องทำยังไงบ้างไปตรงไหนไปลงตรงไหน โอเคครับเดี๋ยวผมบอก อีกสักพักรอปภครับยืนแบบ คือเราเขารู้เนาะเขาก็มีวิทยุสื่อสารอยู่แล้วเขาจะจะวอบอกกันว่าอาคันนี้ไม่เคยเข้าเขาก็จะยืนดักเราให้เลี้ยวตรงนี้ให้เลี้ยวตรงนี้คือแบบ เออมันก็ถูกใจเราอะ แต่บางที่เราไม่รู้ <laughs> ไปผิดที่ เออช่างไม่ยอมยื่นเอกสารไม่ยอมยื่นอะไรเราไม่รู้เนาะ บางที่ต้องเอาเอกสารไปยื่นก่อนแล้วก็ขึ้นช่างบางที่ขึ้นช่างแล้วค่อยเอาเอกสารโอ้แต่ละที่แต่ละหน้างานนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็โดนด่าไปซะแล้วทำไมไม่ฟังเสียงก่อนจะรีบขึ้นไปไหนอ้าวก็ผมไม่รู้ถ้าผมรู้อ่ะผมจะขึ้นไปเหรอเออ ใช่ไหมอ่ะ ก็โดนใครโดนกันบ้างแบบนี้นะครับแชร์ประสบการณ์หรือว่า พูดคุยกันนั่นแหละ ตรงไหนอะไรยังไงนะครับอย่างว่าเลยเนาะจุดพนักงานบริการเนาะเขาก็เป็นพนักงานเหมือนกันเขาก็เงินเดือนเหมือนกันไอเราก็บางคนก็เป็นเฒ่าแก่บางคนก็เป็น คนขับรับจ้างเหมือนกันนะครับ ก็ มันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละที่นะครับแต่ละที่แต่ก็อยากให้พนักงานหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับก็เวลา คนขับรถหรือว่า ถามเขาสักคำเหอะเคยมาไหมครับอย่างรถแปลกๆไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย ถามเขาสักคำเหอะว่า เออเคยมาไหมครับ เออเคยมายังครับ ถึงเรา ถึงอย่างน้อยอ่ะ เคยมาแล้วหรือว่าอะไรนานๆไปทีหนึ่งก็ถามเขาก็ได้ครับพนักงาน พี่เคยมาไหมคะพี่เคยมาไหมครับ อ่าถ้าพี่ไม่เคยมาพี่ทำแบบนี้นะแบบนี้นะ อ่าโอเครู้เรื่องพอเรารู้เรื่องแล้วเราทำปฏิบัติตามกฎโรงงานหรือว่าอะไรของเขาก็มันก็เร็วอ่ะเอออันนี้ก็ฝาก แชร์ประสบการณ์หรือว่าใครเคยเจอเหมือนผมโดนเหมือนผม ก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่เราไม่ต้องเอ่ยว่าโรงงานไหนนะอ่าโรงงานไหนเราเอาเป็นแบบเจาะจงแบบโรงงานที่ใดที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับสายบรรทุกด้วยกันอ่ะโอเคก็นี้ก็แชร์ประสบการณ์การที่ว่าไปลงของ โดนแบบไหนอะไรกันบ้างอ่ะโอเคสวัสดีครับอ่ะยังดีหวานเจี๊ยบเชิบๆยาวไป